อ้าว โอ้ยรถใหม่หรือเปล่าเนี่ย
อ้าวเรียบร้อย
โอ้ยไม่มีแรงเลย
ล้อวางยาแล้วครับ 10 ล้อวางยาแล้วครับ อย่าเด่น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 
เรียบร้อยสิครับ
แพ็คคู่เลยทีนี้
ทรายทางนั้นครับ กระบะยาวมากคันนี้
น่าจะเพิ่งทำมาใหม่นะครับ
ขึ้นไหม เอาคันไหนจะขึ้นก่อน
ลูกพี่ครับเองเลย
โอ้ยรถมันไม่มีแรง
จับแล้ว
โอ้ย ไม่ได้แล้ว
ไปวิ่งล้อง
โอ้นายนกการช่าง ไม่ไปครับ
รถใหม่ครับ
รถใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเอามางานบุญก่อน ถ้าดันตูดนี่สีถลอกแน่
ดันตูดไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้แหละ ขึ้นไม่ได้ครับ
ดันตูดไม่ได้หรอสีถลอกเหรอ
เลือกไม่ได้แล้ว
สีถลอกเดี๋ยวมีตำหนิ บ่ได้บ่ได้ ว่ายังไงเสียนก <laughs>
เราไม่กล้าดีครับดันท้ายครับเดี๋ยว จะลอก
เรียบร้อยไม่ไป
ใส่น้ำแตกบางไหน
ควันอะไรเนี่ย
ใช้โบไอ้ท่ออินเตอร์หลุด
พวกควันอะไรอย่างนั้นนะ
ควันท่วมแล้วพี่
ควันอะไรอย่างนั้นขึ้นด้านบนอ่ะ
ขาดไหมอะมั้ง
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ควันอะไรครับ
ควันขโมงเลย
งานงอก
เหม็นคัดแม่นแล้ว คัดไหม
เข้าเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้เก้เราไปคอนเทนต์นี่ลีวะ
อยากได้แบบนี้จากทุกขั้นนะ
โอ้จัดให้รถ ได้ไป
พอแล้ว
ต้องใช้สลิง
งานนี้ต้องใช้สลิง การขายจะบาทครับเนี่ย ขายจะบาทครับเนี่ย
ขายแล้วไป
เอา โอ้ไม้
ไอ้โก้ล้างเลยละทีมมันเต้า
เอาละ
โอ้ยหามเลย โอ้ยเสียซื้อกูวัด
อันนี้เชี่ยขึ้นนะเชี่ยยกจะไหนเนี่ย
เสียมอยู่นี่ล่ะ
ไป ไป พ่อนไหม พ่อนไหม
ถ่ายเนี่ยถ่ายไปน้ำ
โอ้นายนกกันครับ
นั่นป้ายบิดซ้ำไฟป้ายบิดซ้ำบักหามึง
พี่แรมพี่แรม พี่แรมเขาต้องไปแบบนี้ล่ะคนยังสิหัวจัก
โอ้ยว่าจะเอาไปส่งเขาอยู่เชียงรายโอ้ยจะสิเขาเห็นนี่ ตายตายตาย เฮ้ย คันนี้ว่าไปเชียงรายโอ้ยไอ้ใหญ่จะของเขาเอา
บ่ได้ซับเติมแม่นบ่เนี่ย โอ้แสบบ่ครับ
ยูทูบเบอร์จะตายแล้ว ยูทูบเบอร์จะตายแล้ว
โอ้นี่ในน้ำนี่เลยครับ
ขอน้ำเปล่าน้ำขอน้ำเปล่าน้ำเนี่ย
คนละสี ครับ
ขอบคุณครับ
ดิโอมีอยู่ครับ
ใส่ดิโอ
อันนี้ของ
เอาเปลี่ยนเป็นดิโอเนี่ย
อันนี้ของเฮียดำนะครับแต่ว่าเฮียหลามเนี่ยเป็นคนส่งต่อ
อันนี้โอ้ยคนเดียวเลย
อันนี้บริษัทไหนเนี่ยครับ
ช่างดำค่ะคุณพี่
โอ้สั่งดำป่ะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
พี่เอากันถ่ายรถไป
เอาลีโอซะ
ยังครับยัง
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ขอทางนี้ก่อนครับ
อ๋อตีค่ะอย่าลืมมาถ่ายเด้อ
ให้รวยๆนะครับ
เด้อ
ให้รวยๆเด้ออูสั่งดำเด้อ
ขอบคุณสำหรับ
ไปที่อื่นเนี่ยเห็นแต่กองเชียร์ระดับพื้นบ้าน มานี่เราจะเห็นระดับเถ้าแก่ก็เชียร์ <laughs> เพื่อนอ่ะ
โอ้ย มื้อนั้นบ่แม่นจังซี่นะ มื้อนั้นบ่แม่นจังซี่แม่ กันหมดบ่ โอ้ย อยู่ปากทางอยู่เลยนี่ หางเดียวน่ะ แม่น อันตราย รอบสองบ่
เป็นไงเสี่ยตี๋ บ่หิวข้าวหิวน้ำ
ได้ยอดมันแล้ว ไอ้แหลม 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 ไปเฮ็ดอีหยังอีกล่ะ อยู่พุ้น อยู่ข้างกำแพงพุ้น พุ้นเด้ หัวจุ่มอยู่พุ้น
บ่
เออ มา มา พาไปเบิ่งแหน่ พาไปเบิ่งแหน่ มา พาย่างไปเบิ่งแหน่
มันแม่นอยู่บ่
แม่นอีหลี พุ้นเด้ หัวจุ่มอยู่พุ้นน่ะ
อ้าว แอบกำแพงหัวจุ่ม ตกหลุม โอ้ย ตาย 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 เอาไปไหนมานี่ เอ๊ะ ลากถอยหลัง ลากถอยหลัง บ่ มีแต่ลากขึ้นหน้าเลย
เออ
ยางเสียแล้ว
เนี่ย แบบนี้ล่ะ คนฮู้จัก โอ้ นายนกการช่าง
จม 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 ฝั่งนี้ โอ้ แห้ง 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 โอ้ นี่แท็กซี่ นี่ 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 เขารถ
พร้อมยังนี่ พร้อมยัง
ไปแล้ว
เออ ไป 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 เมื่อกี้ขึ้นจากโหลบได้ เดี๋ยวไปติดอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหน่อย
คือว่า คือว่า
ไหน ไหน คนขับอยู่ไหน
เอ๊ะ ตีนตะมูเลย
เบรกไหนเนี่ย
ตีนทางร้อยมัน แต่ตีน เอ็มเป็นกันผมแล้ว ตีนตัวตรังหัน โอ้ย โอ้ย คือรีบพอด
ของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ
โอ้ เกือบ
ว่ามันจุบใส่ มันจุบสอดอ่ะ
ขาดทีมเกินพอดนะ
โอ้ ถอยกรอยอยู่กับมัน
ฮะ เอ้ย
เอ้ย โอ้ย โอ้ อยู่เลย
นี่ ไอ้เจ้าไก่ ไอ้เจ้าไก่เนี่ย มาเลย เนี่ย จูละซอนเลย
ใส่ ใส่คนขับดิ โอ้ หน้าตาเป็นที่บ่
อะไรคอนเทนต์ อะไรคอนเทนต์ ไอ้เจ้าไก่ ไอ้เจ้าไก่มา
เอารถขึ้น โอ้ ถอยกรอย เอารถขึ้น โอ้ ถอยกรอย
เสาไฟฟ้าเกือบหัก เอาดูสิครับ จะดึงไปฝั่งไหน ติดเสาไฟฟ้าด้วย อีกนิดเดียวนี่จะพิงเสาไฟฟ้านะครับ เอารถยัง
เอารถหนักแล้ว มาดึง
หกล้อป่ะ จมอยู่ข้างในก็จม ลากออก มาจมอยู่ด้านนอกอีก